จัดไปครับ อันนี้เล่นๆแบบ โอ้ Viego oh my god ไอ้ไม่ทัน โอ้ ถอยถอยถอยโอ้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 โห โอ้ my god เออว่ะ เออว่ะเราจะทำ โดน เอ้ยโอ้โห สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้ Viego ก็มาแล้วนะ Viego ตอนนี้ 7,800 ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ แล้วก็ skin ต่างๆนะที่เป็นธีม Ruined King นะ Spotlight Champion กันได้นะ ซื้อก่อนแล้วกัน โคตรเท่ครับพ่อคนนี้ จัดไปครับ ไม่รู้นะว่า bug อะไรยังอยู่ไหมตอนนั้นดูครับนะครับมาให้อย่างฮา <laughs> bug เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็น่าจะหายไปเยอะแล้วแหละ ถ้ามีก็เหลืออยู่นิดนึงอ่ะ คืออะไร GLHF ไม่รู้ครับ ช่างมัน แล้วก็มีอันนี้นะกิจกรรม In the Shadow Island จดหมายที่ได้รับก็เหลืออีก 3 อันนะ เดี๋ยวก๊อปโค้ด เอาไว้ด้านล่างนะ ไปกดกันให้หน่อย ตอนแรกก็ไม่อยากได้ได้มา 2 อัน แล้วก็เห็นคนอื่นบอก เห็นคนอื่นได้กันเยอะก็อยากได้เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองหรือว่าใครจะมาแลกก็คอมเมนต์กันมาได้นะ คอมเมนต์ด้านล่างไม่ก็ทักเพจมานะ ทักเพจมาดีกว่า ง่ายกว่าเอาล่ะเดี๋ยวไปเล่น Viego กันสักทีนะ กล่องก็เต็มไปหมดอะอยากเปิดซะหน่อย ช่วงรอหาห้อง เราจะเปิดนี่ Battle Queen นี้อู้ Gemstone SG ราคาก็โอเคก็ใช้ได้ เปิดอันนี้เล่นๆแบบโอ้ Viego oh my god ว่าน่าจะเปิดนี่ก่อนนะลืมว่ะโอ้ my god Viego มาทำไมตอนนี้อีลิทเฉา ห้ามไหมครับที่เหลือมีหมดแล้วลืมไป ถ้าเปิดก็โอ้โหได้ Viego อันแรกเลย ซะด้วยนะไอ้บ้าเอ้ย จริงไม่ต้องเปิดหมดก็ได้นะแต่ว่าเปิดไปแล้วอ่ะ Viego Viego โคตรถูกเลยป่ะเนี่ยเหลือ 4,800 ว่าเฮ้ยอยู่ๆก็ได้ VAO อยู่ไหนวะ Viego เขาเอาป่าปะ แต่เอาไปป่าก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแล้ว Viego เราไปป่าแล้วกันนะ ถ้าไม่ใช่ป่าแล้ว Viego มันอยู่ไหน ไม่ใช่ top ไม่ใช่ป่าอยู่กลางเหรอ ล่างเหรอ sup เหรอ <laughs> ยังไม่จัดหมวดหมู่นะเนี่ยว่า Viego เขาจะเอาไปไหนโอเคอันนี้คือ rune ของ Viego นะก็ตีเร็วแน่นอน Blade of Ruined King ก็ตีไวอยู่แล้วก็ตีไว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 ครับ Lithium Tempo มาโอเค ไปเจอกันในเกมดีกว่า
โอเคไปดูบิวมาแล้ว ก็ เน้นตีไวเน้นดูดเลือดประมาณนั้น แล้วก็มีแท้งอยู่2ตัวซึ่งคิดอยู่ว่าจะออกอะไรเป็น mythic ดี ตอนนี้ก็จะมีเป็น ไตรฟอร์ด Kraken Slayer สองอันนี้แหละ ที่น่าออกนะกับดูดเลือดก็ได้เหมือนกัน เนี่ยดูดเลือดก็ได้ Kraken ก็ได้แล้วก็ไตรฟอร์ดก็ได้ที่หลักๆก็คือ2อันเนี้ยเพราะว่ามันได้ Legendary อันอื่นอ่ะได้ความเร็วโจมตี10หน่วยกับ 10% เอา Kraken เล็กกัน ตีไวๆอันนี้มา ไปครับลองดู แล้วก็ passive ง่ายๆก็คือถ้าฆ่าได้ จะมีให้กดคลิกขวาเพื่อที่จะเป็นตัวนั้นนะแล้วก็ทุกอย่างจะเหมือนกับเราเล่นตัวนั้นอยู่เลย stat เท่า item เท่าแต่ว่า skill เราจะใช้ได้3อันแต่ว่า ulti ใช้ไม่ได้ skill แรกนี่เป็น Blade of the Ruined King นะน่าจะเป็น skill หลักแน่นอนอยู่แล้ว ชื่อโคตรเท่ชื่อเหมือนกันเลย The Blade of the Ruined King อันนี้เป็น Blade of Ruined King Blade of the Ruined King เหมือนกันใช่ไหม เออเหมือนกันเป๊ะๆไม่ต้องสืบปึ๊บปึ๊บ เวลาใช้ skill นะมันจะตี2ครั้งนะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปุ้ย เอาเชด มาทำไมเยอะจิ๋ไป อ๋อเสียแฟด ดีนะไม่สมัยก่อน เอ้ย มาดูท่ากลับบ้านดีกว่า ฝึบ แต่หันหลังให้อยู่ใส่เกาะนะแล้วก็วาร์ปกลับ อ้าวไพ่ นิ่งเฉยโอ้ดีนะได้บลูมาอยู่ไม่ตาย แต่เสียแฟลตนะไซ กิยาน่ากับท็อปเขามาปวดเรา ไปซื้อของมา ของอยู่นี่ไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อจะตายแล้วครับ ตัวใหม่ป่ายังไงครับนี่ เออปางตาย W ก็เป็นเอาไว้แกงนะก็พุ่งได้แล้วก็ ไกลขึ้น พุ่งแล้วก็มีตันด้วย skill 3ก็คือหายตัวสร้างหมอกหนึ่งอยู่เลยเหรอเนี่ยนานจังวะ ทำไมเรายังเวลหนึ่งอยู่นะ คนอื่นเขาเวลนำกันโด่งแล้วนี่ ไปครับไป เปิด ไปไหนดีอะนี่แล้วกัน ไปเอาตัวหลัง อ้าโอ้โหบวกอ่ะ บวกอ่ะ เฮ้ยจะได้อยู่เฮ้ยสวยครับ แจ่มว้าวไป โอ้โหอย่างนี้นี่เองไม่โดน มีเวลานะกี่วิก็ไม่รู้แหละแต่ว่า กลับล่างแล้วลาก่อนมันมาเพื่อน มันมาเอ้ยเราก็หายได้เหรอเนี่ยวงเขา อุ้ยอะ อุ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ยเพื่อนเอาอ่ะ ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน เราเวล2อ่ะสิ เวลน้อยกว่าเยอะ เดี๋ยวช่วยกันอยู่กันเยอะแยะ ไป โอ้ my god ขอดิขอดิขอดิ เฮ้ยขอโอ้ถึงแล้วนี่เฮ้ยเปิดหมอกได้ <laughs> เวโก้สิงเวโก้ ไอ้ว่าเอ้ย สิงเพื่อที่เป็นตัวเองอีกครั้ง แบ็กสมิธ หมอกดำทมิฬมาแล้ว เออว่ะ เออว่ะ มันไม่แนะนำให้ตอนแรกก็เออว่ะ เออว่ะก็ว่าอยู่ทำไมเวลมันช้าโอ้ยน่าเวลช้า โอ้ my god มันไม่แนะนำหรือว่าทำอะไรวะเนี่ยเราเบลอแล้วโอ้มีหน้าเวลช้าโอ้โหเขาเวล5แล้วเราเวลเท่าไหร่เนี่ยเราเท่าไหร่นี่อ่ะเท่านี้400อ่ะ ไปเด้ เดินเล่นหน่อย อ้ายไม่ทันโอ้ ถอยถอยถอย W ทะลุไม่ได้นะลืมเดี๋ยวได้ดูแล้วบอกอยู่นี่ว่า <laughs> นี้ก็ไกลอยู่นะเนี่ยนึกว่าใกล้ๆไปเลย โอ้เอาไม่ติดด้วย โอ้เชิด เราก็หายตัวเหมือนกันนะแต่ว่าลาก่อนอย่าเข้ามา ต้องเฟดโอ้เราพลาดอย่างเดียวลืมออกของป้า เวโก้ ulti เวโก้นะก็คือเวลาแปลงร่างเป็นคนอื่นเนี่ยก็จะใช้ ulti ได้ ตัวเราก็ใช้ได้นะ ปกติโอ้ my god ตายไป พูดเหมือนฆ่าได้ ตีคีบ ตีเฮลเลอร์โอ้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 โห โอ้ my god <laughs> น้องเราเล่นเฉยเลยวิ่งไปเวโก้ กับหมอกดำของเขา แล้วไม่มีใครอยู่หรอ มันจะไปถึง เอ้ยดึงดาเรียสมาแล้วครับ จะอยู่ตรงไม่ถึงว่ะ ได้อยู่ถึงพอดีมาดิ อยู่แถวนี้แหละ เอ้ย เคียหน้ามาดิครับ โอ้ เวโก้เวโก้12 นาทีแล้วครับเพื่อน สมัยผมยังไม่เปลี่ยนสีเลย <laughs> วาย ดาเรียสครับดาเรียส ปิ้วไม่ถึงอ่ะไว้บวกดีปะ บวกดีไหม หนีแล้วกัน ต่อเพื่อนหน่อย ปื๊บจิ้มไปที ตันอยากโดนตันอีกเปล่าอ่ะ ตัน ดาเรียสกลับมา ขอยึดล่างหน่อย เนี่ยเราจะใช้ ulti ได้ฟรีนะในร่าง ของคนอื่น ทีนึง แล้ว passive ก็ติดด้วยนะ กด ulti ไปทนเพิ่งเห็น ต้องหาจังหวะ ulti หน่อย <coughs> โอ้โหยกมาขอ ulti หน่อยโอ้โหแล้วโอ้ ผ่านอีกแล้ว ขอหมอกคุมตัวหน่อย <laughs> ช็อตเด็ดกีฬาไวโก้มา เวโก้ ว่าแล้วเชียวนี่จะแข่งกันเหรอแข่งไม่ได้โอ้ย อีกนิดเดียวเวโก้สิงเวโก้ไอ้บ้า <laughs> โบะ ได้อยู่ครับ อ๋อสตัน ปิ้ว โบะ ฟื้ออันตีครับ เรียบร้อยเราจะทำ ของหนูเล่นดีกว่า ขอโทษครับลืมออกไอเทมเอง เอาป่าไม่ถึงด้วยโอ้โหสุดยอดครับ เรานี่มัน ขัดกันหน่อยแล้วแหละ ขัดผลประโยชน์ อ๋อล่างก็มาครับ โอ้ยโดน โดนเอ้ยโอ้โห โดน เอ้ยโอ้โห <laughs> ยังหายไปฝั่งโน้นอีกนะ วีโก้ปิ้วเรียบร้อย ตาหน้าอะไรกันนะนั่นไง เอาใหม่ครับ ร้องไห้เลย
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm looking and feeling it, catch me and being me, see what I see in you. I'm typical. Messing around with it, mix it up with it, with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your.